รอยยิ้ม พี่เอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบคุณครับเจ้าชาย
ทำการบ้านเสร็จยังคะที่รักพี่ง่วงแล้วนะ
ใกล้เสร็จแล้วครับพี่ทีมนอนก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมตามเข้าไป
ไม่เอาอ่ะ ถ้าพี่นอนก่อนพี่ก็หลับก่อน แล้วพี่ก็จะอดกอดน้องมันล่ะสิคะ
งั้น อีกแป๊บเดียวนะครับใกล้เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ น่าจะเป็นในแก่งอะค่ะ เดี๋ยว พี่ไปเปิดให้มันก่อนนะคะ